กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับผมอุ้มไม่แคร์ Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง ASMR เหมือนเดิม วันนี้เราจะมากิน ปูม้ายักษ์ครับท่านผู้ชม ว้าวสามตัวเน้นๆ เห็นไหมโอ้นะครับผมนะ ฝากทุกคนนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ชิ้นนี้นะครับเนื้อฉ่ำมากครับ ดูดิครับอืมเอาแล้วนะครับอืมหวานฉ่ำมากเลยครับท่านพี่น้องสุดยอดครับ เดี๋ยวมาต่อนะครับ ตอนนี้เราจะกินเป็นกล้ามมันนะครับ นี่นะครับ ว้าว กล้ามใหญ่มาก ว้าว เดี๋ยวเราจะทำการแกะเนื้อมันออกก่อน แกะเปลือกไม่ใช่เนื้อ แกะไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ผมใช้เวลาแกะแป๊บ ไม่ได้กิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น มันคือเอาออกว่ะ เอาออกไหมล่ะเอาออกว่ะโอ้ย ผมไม่ชอบกินปูก็อย่างนี้นะครับ กินยากนะ แต่ก็ยังไปซื้อมากิน ไม่เข้าใจ เอออือหือว้าว เปลือกมันเยอะมากครับคุณผู้ชม มาครับท่านผู้ชม ผมได้ช้อนแล้ว น้ำยำมันนะครับ โอ้ยถล่มถล่มหาเป็นน้ำยำมันอือหืออือหือหวานมากอือเดี๋ยวมาดูหัวมันหน่อยนะครับ หัวมันเป็นไง หัวมันมีไข่ด้วยครับ เห็นไหมเดี๋ยวจะตักไข่มันนะครับ จะตักน้ำยำนะครับ ราดลงเข้าไป ราดเข้าไป ควักไข่มันออกมา ทำการลงลิ้น ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไปครับโอ้โห อืม โอ้โหไข่เยอะมากครับ นี่นะครับทุกคน ไข่มันครับไปกัน อือ หวานมาก อืม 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 โอ้รู้สึกว่าเผ็ดจัดเหมือนกันนะครับ ไปชิ้นนี้ต่อ นะครับเดี๋ยวกินเครื่องยำก่อนนะ ตามด้วยเนื้อปูครับ นี่นะครับ อือหือ อืม ไข่มันแน่นมาก มากินกล้ามมันต่อ ดูดูกล้ามมันดูกล้ามมัน ผมจะค่อยๆแกะนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันเสีย ค่อยๆออกมา ออกมาลูกออกมา เออโอ้ my god ว้าว กล้ามมัน ดูดิครับเนื้อมัน สดๆเลย อืม ดูดแต่ละทีสดชื่น คือเนื้อมันแบบสดมากเลยครับท่านผู้ชมคือมันแบบ แซ่บแบบ แซ่บมากครับ เดี๋ยวหาที่มันมีไข่มันนะอุ้ยนี่ไงนี่ไงไข่มันท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นี่ครับไข่มันนะครับ ไป นี่นะครับไข่มันนะครับไปกันครับ อือหือ ว้าว อร่อยมาก ดูดครับดูด อย่าให้เนื้อเนื้อมันเหลือขามันก็ดูดนะครับ ว้าว อืม อะไรมันเนี่ย ว้าว หัวมันนะครับ ดูหัวมัน ว้าว เดี๋ยวมา กิน ไข่ตรงหัวมันอีกนะครับ ใส่น้ำยำเข้าไปนะครับ ราดเข้าไป ราดเข้าไปนี่นะครับครบเครื่อง อือหือ มีความสุขจริงนะ ควักไข่มันออกมา ไป นี่นะครับไข่มัน อืม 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 วางไว้ตรงนี้ก่อน ไป กิน จิ้มน้ำยำมันเข้าไป ไป ไปครับ กินไปด้วยกัน อืมอืม ว้าว my god ผมรู้สึกว่าผมเริ่มเผ็ดละปากผมแดงไหม เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อนนะครับ นี่นะครับ นะครับ ถ้าใครดูมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมนะ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำเออและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไปไปกันต่อนะครับผมกับชิ้นนี้กล้ามใหญ่ๆครับ ใหญ่เกือบเท่าหน้าผมครับผม ว้าว อืม นี่นะครับเนื้อในกล้ามมัน อ่า ควักมันเข้าไป ตักน้ำยำใส่ นี่นะครับ อืม อืม yeah ว้าว ฟังเสียงนะครับ โอ้ my god ผมรู้สึกว่าผมเผ็ดละ โคตรเผ็ดละ อ่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะลากันไปด้วยชิ้นนี้นะครับ ไปพร้อมๆกัน ปูไข่ อ่า ชิ้นนี้นะครับ จิ้มมันเข้าไป ไปกัน อือหือ อือหือ อ่า my god นัวมาก อ่า yeah นะครับผมนะ ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ถ้าใครดูถึงจบแล้วนะครับผมนะ ก็ขอทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมช่องอุ้มไม่แคร์ Channel ด้วยนะครับผม อยากให้ผมทำอะไรกินอะไรนะครับ เม้นไว้ที่ด้านล่างนะครับผม ไว้เจอกันใน อี พี ต่อไป Let's go.